เราจะตั้งเป้าให้ใหญ่มากไปเลย หรือว่าตั้งเป้าแบบที่เราเชื่อได้ดี คือเขาคือเรื่องเดียวกันนะคะ เป้าใหญ่หรือเป้าเล็กใช้กำลังจิตเท่ากัน แล้วเราจะตั้งเป้าเล็กไปทำไม แต่เป้าใหญ่นั้นต้องเป็นเป้าที่เรารู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ไม่กดดัน ไม่รู้สึกว่าเวอร์อะนึกออกไหมเพราะว่ามันเป็นแรงต้าน อย่างเช่น ยกตัวอย่างให้ฟัง หมอเป็นหมอฟันที่อยู่โรงพยาบาลชุมชนนะคะโรงพยาบาลชุมชนคือโรงพยาบาลบ้านนอกเลยอะคุณ แล้วก็หมอจะเข้ามาทำคลินิกแค่ 3 ชั่วโมงต่อเย็นนะพาร์ทไทม์อยู่ที่คลินิกเล็ก ๆ ห้องเดียว ในวันนั้นคุณนึกถึงหมอในวันนั้นนะ หมออะรู้สึกว่าอยากเป็นหมอที่ช่วยเหลือคนได้ทั่วทั้งโลก ซึ่งมันดูแบบเวอร์เป็นไปไม่ได้ หมอก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคงั้นจะเป็นหมอฟันที่ช่วยเหลือคนได้ทั้งประเทศไทย เรารู้สึกแบบยิ้มได้อะว่าคนไทยจะเลิกกลัวทำฟัน นึกออกปะไม่ได้รู้สึกนะคะว่าจะทำได้ จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้คุณนึกออกปะแต่ถ้าทั่วโลกเนี่ยมันต้านเลยอะเพราะฉะนั้นหมอทำแบบนั้นก่อน พอวันหนึ่งมีคนจากต่างจังหวัดใกล้ๆมาทำเราเริ่มรู้สึกอ้าวทำไมมันเป็นไปได้ล่ะ จนกระทั่งมีคนไข้จากภาคใต้สุดเหนือสุดมาทำฟัน เราเลยรู้เลยว่าทั่วโลกเป็นไปได้ แล้วหมอค่อยขยับความเชื่อนั้นขึ้นไป แล้วหมอก็ตั้งเป้าใหม่ว่า ฉันจะเป็นหมอฟันที่ช่วยเหลือคนได้ทั่วทั้งโลก คนจากทั่วทั้งโลกอะมาทำฟันกับหมอทุกวันด้วย ไม่ใช่แบบนานๆมาที ถ้าใคร get พิมพ์คำว่าตั้งเป้าให้หน่อยค่ะ